โชว์พิเศษอะไรในงานนี้บ้างคะ
โชว์พิเศษ
อ๋อโชว์พิเศษ
อ๋อมีครับผมมีให้เพลงหนึ่งเลยซึ่งก็บางคนก็ได้ยินไปแล้วตอนเราซ้อมไปเมื่อกี้นี้ใช่ช่วงเช้าครับผมใช่
ใช่ ใช่ช่วงเช้ามาตอนเช้าๆครับ
ครับก็เป็นเพลงประกอบซีรีส์ของพวกเราครับผมก็แล้วแต่ดาว
ครับ
ลอง center เป็นการร้องเพลงบนเวทีใหญ่ๆอย่างนี้ครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะ
ครับ
หายตื่นเต้นยัง
ใช่
เป็นอีเวนต์เป็นอีเวนต์เนาะเป็นอีเวนต์แบบ
ครับถือว่า
กี่ครั้งนะ
ก็ จับนับไม่
นับ
ไม่
เคยไม่เคยไม่
ไม่ถ้วนนับไม่
ไม่ได้นับครับไม่
เคยนับไม่เคยไม่เคย
ได้นับเลยครับ
ไม่เคยนับไม่เคยนับครับใช่
แต่ก็ดีใจตื่นเต้นทุกครั้งที่ขึ้นเลย
ครับ
ใช่
เมื่อเช้าซ้อมไปแล้วรอบหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
ตอนนี้หายตื่นเต้นบ้างยังคะ
ใช่ครับ หายตื่นเต้นไหมก็
ก็ จริงๆแล้วมันเวลาไม่ว่าจะขึ้นเวทีไหนครับมันจะมีความตื่นเต้นแบบ
เออ ข้างในลึกๆมันจะแบบตื่นเต้นใช่ตื่นเต้นตลอดเวลา
ลึกๆใช่ครับ
แล้วเรามีการแบบว่าทำยังไงให้เราหายตื่นเต้นบ้างเราสองคน
อืมลุยลุยหน้างานเลยครับเอาจริงไหมจริงๆแบบไม่มีจริงก็
กัดฟันลุยไปเลย
ใช่ใช่ใช่
<laughs> ลุยไปเลย
ไอ้จริงๆก็แบบมันก็แบบเขาเรียกอะไรมันจะมีแบบเสียงแบบเชียร์ของทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็จะ
<laughs> ใช่ครับผมใช่
มันมีผลมากนะครับเวลาแบบมีคนเชียร์เราเราก็เหมือนแบบ
หรือว่าแบบช่วยร้องด้วยช่วยร้องเพลงด้วยก็จะแบบทำให้เราหายตื่นเต้นเยอะ
กล้า อ่าใช่ ใช่มันก็จะกล้าที่แบบจะร้องเพลงหรือว่าจะทำอะไรออกมา
มีให้กำลังใจกันก่อนขึ้นเวทีไหมคะโดยปกติแล้ว
กำลังใจมี
นี่
ให้กำลังใจอยู่แล้ว
เออกอดพอไหมเพื่อนอืมอะไรอย่างเงี้ยครับ
<laughs> บอกไปเพื่อน
ครับ
อันนี้เรื่องงาน ใช่
ครับ
อ่า
หน่อยเพราะว่างานแพรวยังมีอีกพรุ่งนี้อะไรเงี้ยฝากถึงแฟน
นี่ ครับผม
งานแพรวก็ยังมีอีกนะครับผมพรุ่งนี้ครับผมวันนี้ก็
ใช่ จัด นี่เขาก็จัดมาแล้ว3วันนะครับผมก็ใครที่ยังไม่เข้าร่วมงานนะครับจะบอกว่าในงานนะครับมีกิจกรรมมากมายที่แบบทำให้ทุกคนแบบ
อ่าใช่
ตื่นเต้นหรือว่าแบบเซอร์ไพรส์ทุกคนได้นะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่มาเข้าร่วมงานก็ถือว่ามาทำบุญกับพวกเราด้วยนะครับผม
อืม ใช่ครับผม
พวกเราก็ทำอะไรนะที่เราไปวาดกันอ่ะ
พวกเราก็วาดกระติกน้ำครับผมเอามาประมูลเพื่อที่จะ
อ่า
donate ให้คนที่เป็นโรคหัวใจครับผมใช่บริจาคครับ
อ่า บริจาคอ่า
ถือเป็น
ก็แบบ ดีใจมากๆเลยครับที่ได้ร่วมบริจาคครับผมก็ถือว่าเป็นบุญใหญ่มากๆที่แบบ
อืม
ได้ช่วยเหลือคนที่เป็นโรคหัวใจ
ครับ
มีความสุขมากๆเลย
ผลงานศิลปะของเราสองคนเป็นไงคะ
ศิลปะเหรอครับ
ผลงานเหรอ
เกรดสี่ครับอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
เดี๋ยว
ไม่ใช่
ให้คะแนนผลงานกันและกันยังไงบ้างคะ
อ๋อ ผลงานเหรออ๋อที่วาดใช่ไหมครับ
ผลงาน อ๋อผลงานที่วาด
อ๋อ เออก็น่ารักดีครับ
ครับผมก็
ใช่
พูดถึงผลงานหรือพูดถึงอะไรคะน่ารัก
ผลงานครับ
อ๋อ
ใช่
<laughs> ครับผมก็เท่ดีครับผมเท่ดีผลงานเขาก็วาดแบบ มาเป็นแบบการ์ตูนญี่ปุ่นนะครับ
ใช่ ใช่
เออ
ตั้งใจวาดครับตั้งใจวาดมาก
ใช่ใช่
เพราะอะไรคะเพราะอะไรถึงเลือกว่า
ครับ ก็หวังว่าแบบถ้าวาดดีๆอะไรอย่างเงี้ยน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็แบบคนชอบอาจจะแบบอยากให้ทุกคนแบบเข้ามาประมูลมากขึ้นอะไรอย่างงี้แบบมันจะมีความแบบ
ใช่
พิเศษ special ในตัวขวดน้ำอะไรอย่างเงี้ยครับของดังเอยก็แบบมี signature ของเขาของผมก็จะมี
ใช่
signature แบบอะไรเงี้ยแบบอย่างเช่นแบบอะไรนะวาด
วาดจุงไงวาดจุงวาดเอ็ดเวิร์ดวาดแมววาดต้นไม้วาดดาววาดเยอะมากตอนนั้นคือวาดเยอะมากแต่แบบสนุกกับการวาดเลยอะตอนนั้น
วาดผมใช่ ครับ
<laughs> ก็ครับอยากให้ทุกคนมาแบบร่วมทำบุญนะมาประมูลกระติกน้ำพวกเรานะครับ ขอบคุณครับ
อ่ะพูดถึง เราสองคนเพิ่งครบรอบ
เมื่อวาน
JD Anniversary
อ่า
ใช่ first year ครับ
<coughs> มันคือวันที่ เจอกันครั้งแรกครับที่ค่าย
ใช่
Netflix เลยก็คือแบบมันเป็นวันอะไรนะเป็นวัน
ว่า
อุ้ยเป็นวัน
อุ้ย
ขอโทษครับเป็นวัน cast แล้วแต่ดาวครับผม
ใช่
จริงๆตอนเจอกันครั้งแรกเรามีความรู้สึกต่อกันยังไงบ้าง
ใช่
มันเหมือนกับตอนนี้ไหม
มันเหมือนกับตอนนี้มีไหม
หมายถึงว่าเราคิดว่าตอนแรกเขาเป็นคนยังไงแล้วตอนนี้
อ๋อ ก็จริงๆเราก็คิดว่าเขาเป็นคนที่โตกว่าแบบโตกว่าผม
อ่า
ซึ่งก็เคยคุยกันแล้วเขาก็คิดว่าผมโตกว่าเขาด้วย
ด้วยลุคด้วยลุคอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ ด้วยลุคใช่แล้วต่างคนคิดว่าแบบต่างคนโตกว่ากัน
ลุคแรก อืม
จริงๆเราก็อายุเท่ากันเลย
ใช่ครับ
แล้วพอรู้จักกันมา1 ปีแล้วใครโตกันใครเด็กกว่ากันคะ
บอกเขาดิ
พอๆกันครับ
นะ
พอๆกัน
พอๆกัน
พอๆกันเลย <laughs> ใช่ไหม
ได้ได้ได้
ใช่ใช่ได้อยู่นะ
ได้ก็
อยากให้เล่าถึงความประทับใจดีกว่า กันละกัน1 ปีที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้าง
อ๋อ
ประทับใจเหรอ
ประทับใจเหรอ
เนี่ยมาเล่าเรื่องความประทับใจหน้าต่อคนแบบโหตั้งเยอะตั้งแยะ
อ่ะ เขินอ่ะเฮ้ยเขินอ่ะ
เออ เข้าใจไหมแบบมันเข้าใจความแบบเพื่อนสนิทที่แบบแบบเขาเรียก ไม่กล้าชมกันไหมอ่ะเอ้ยแต่ผมไม่ชมบ่อยนะเอ้ยแต่ผมฮะ
เอ้ยจริงเปล่า เอ้ยชมเราผมก็ชมบอย
อ่าแต่
อ่าเขา อ่าเริ่มเลยเริ่ม
ความประทับใจใช่ไหม
อ่าอ่า ให้เปิดเลย
อ่าความประทับใจเหรอ อืมผมว่า ธรรมชาติเขาแหละผมว่านะผมว่าความธรรมชาติเขาคือแบบมันเป็นแบบ เนี่ยเนี่ยเห็นไหม ก็แบบผมว่า มันไม่เหมือนใครดีครับ
อ๋อ
ใช่
ชมเขามองหน้าเขาเนาะ
อืม
ครับผม
อืม
ส่วน อ่ะส่วนของผมก็เขาเป็นคนที่ active energy เยอะครับผมซึ่งก็แบบ ก็คือแบบถ้าเกิดผมจะไปเที่ยวไหนกับเขาเนี่ยคือ เอาจริงๆไหมผมไม่ต้องวางแผนอะไรเลยก็ได้ คือเขาเป็นคนที่จะแบบจัดการทุกอย่างเลยว่าแบบเอ้ยวันนี้ไปไหน
อ่า อืม
ทำอะไรดีครับผมก็
ครับ
ชอบเขาที่แบบ energy เยอะมากซึ่ง
อืม
ตรงกันข้ามเลยผมก็แบบชิลๆไง
อ่า
ตามเขาแบบเขาแบบ
อืม
ให้เขานำทาง
ชิลมากชิลมากครับ
ชิล
ครับ
นอกจากเราสองคน1 ปีแล้วแฟนๆก็คือของเรามา1 ปีไปเรื่อยๆที่แฟนๆที่ support เรามาถึงตอนนี้หน่อย
ตลอด1ปีที่ผ่าน
อ๋อ ตลอด1 ปีใช่ไหม
อ่า
เราตั้งชื่อด้อมตอนไหนวะ
ก็
เราจำ
จริงๆก็แรกๆเลยนะ
ก็แรกๆเลยครับก็
ใช่
เอาลอง ขอบคุณแฟนคลับแล้วกัน
อ่า
อ่า
ครับผมก็จริงๆชื่อที่เราตั้งตอนแรกก็คือ
ขอบคุณ ดุงจัง
ดุงจังเนาะเพราะแบบมันเกิดจากการที่ เรียกสลับกันเนาะ
ใช่แล้วเหมือน
แบบจุงดังดังจุง
ใช่เหมือนแบบพี่ๆในค่ายเวลาเอาแบบชื่อผมแบบกับดังมันแบบ
ดุงจัง
ถือว่า ชื่อแปลกนะชื่อแปลกมันก็เลยแบบเวลา
<laughs> ชื่อแปลกนะ
ใช่ใช่ชื่อแปลกแล้วแบบ
แบบไม่เคยเจอใครชื่อนี้นะ
ใช่
เออใช่
ก็ ครับก็อยากจะขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับผมตลอด1
ครับผม
ปีที่ผ่านมาก็แบบทุกคนแบบน่ารักกับพวกเราทั้งสองคนมากครับผมก็หลังจากนี้พวกผมก็สัญญาครับผมว่าจะทำเต็มที่ทุกงานครับผมทำให้ทุกคนชอบในผลงานแน่นอน
ใช่ ผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่ ตั้งแต่แบบ1 ปีที่ผ่านมานี่คือแบบ support เรารักเราตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่ที่แบบโหเรายังแบบ ยังไม่ได้ถ่ายแล้วแต่ดาวเลยแล้วแบบจนตอนนี้คือแบบ
ใช่ใช่
ความรักที่ได้มาคือแบบผมแบบรู้สึกได้จริงๆแล้วแบบอยากจะมอบความรักนี้กลับให้ทุกคนมากๆ
อืม ครับ
จากกระแส
ก็รักทุกคนนะครับ
อาจากกระแสตอบรับตอนนี้ที่มันท่วมท้นเนาะจนทำให้เราสองคนได้มี fan meet ใหญ่ร่วมกับ
อ่า
อ๋อ
เนาะ
ใช่ครับ ผม
fan meet ที่กำลังจะถึง
fan meet ใช่ค่ะ
Feel Fan Fun Camping Concert นะครับผม
camping คอนเสิร์ตครับผม
ตอนนี้ก็ยังสามารถซื้อบัตรได้นะครับผมที่ไหนครับที่ไหนครับ
ครับผม thaiticketmajor.com
อ่า
เตรียมตัวถึงไหนแล้วคะสำหรับ
เตรียมตัวถึงไหนนะครับ
อ่า
จริงๆตอนนี้ก็
ช่วงนี้
ช่วงนี้เริ่มแล้วครับจริงๆเชื่อมแล้วแบบเป็นแบบพื้นฐานอะไรอย่างเงี้ยครับ
เริ่มแล้วครับ
ทั้งแบบเหมือนต้องไปฝึกร้องเพลงแล้วก็มี แบบอาจจะมีมุกๆหน่อยครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามครับผม
ช่วงนี้ก็ยังอยู่ใน process การ ซ้อมครับผมซ้อมที่ เป็นซ้อมแยกอยู่ครับช่วงนี้จะเป็นซ้อมแยกแล้วเดี๋ยวไม่รู้ตอนไหนนะเดี๋ยวเขาจะประกาศให้เราซ้อมใหญ่อีกที
ก็เสร็จงานนี้ก็ไปแล้ว
เอ้ย
ซ้อมแยกยังไงคะซ้อมแยกเป็นคู่หรือว่าซ้อมแยก
เอ้ย เดี่ยวเดี่ยวเลยครับเดี่ยวเดี่ยว
ครับ ครับ
อ๋อแล้วเราสองคนมีส่วนร่วมในการออกไอเดียทำโชว์อะไรยังไงบ้างไหมคะ
ครับ อ๋อมีแน่นอนครับเพราะว่าเหมือนผู้ใหญ่ในค่ายก็แบบถามเราว่าแบบเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะทำอะไรให้แฟนคลับใช่แบบอยากให้เขาเห็นเราแบบไหนเราอยากแบบ present ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ มีครับ
ของเรา skill การเต้นนี่คือแบบ ขั้นเทพอยู่แล้วเนาะ
โอ้แน่นแน่นครับเทพ
โอ้
เออแน่นๆสอน
โห
เทพ
เขายังไงบ้างไหมคะ
เนี่ย
ระดับเทพเลยครับ
มีแต่คนอวยแล้วผมก็กดดันนะจริงๆนะ
เออ
เอ้ยเห็นเห็นกันอยู่แล้ว
ก็ เต้นเต้นพอได้ครับเต้นพอได้ครับผมแต่ เชื่อว่าแบบ ในงานก็น่าจะได้
ไม่เห็น
น่าจะได้เห็นกันครับ
ของน้องดังล่ะคะ
อืม
step เราเป็นไงคะ
ครับผม โหตอนนี้ก็กำลังฝึกอยู่เลยครับ
อ่า
ฝึกอยู่เขา
เท้า เท้าไฟเลยครับตอนนี้
ก็กำลังมาเลยฮะเขากำลัง ก็มาสอนด้วยครับอย่างแบบคลาสที่แบบ คลาสที่ผมแบบเรียนกับกลุ่มเพื่อนกลุ่มหนึ่งแล้วกันอ่ะแล้วเขาก็
มาดูครับมาดู
มาสอนมาดูมาแบบประเมิน
ไม่โอ้ยไม่ถึงกับประเมิน
ใช่ มาประเมินเลย
มาประเมินอ่ะ
สิบให้เท่าไหร่คะตอนนี้
อะ
อะไรนะเต้นให้ดูเหรอ
เต็มสิบเต็มสิบให้เขาเท่าไหร่คะประเมินเขาเท่าไหร่คะ
อ๋อเต็ม10 โอ้โหมีเป็นคะแนนด้วยเหรอ
เอ่อ รอติดตามกันดีกว่า
อ๋อรอติดตามรอติดตาม
ครับผมแต่เต็มที่แน่นอนเต็มที่แน่นอนครับผม